สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะนำเสนอหุ้นไทยเที่ยงครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับหุ้นไทยเช้าก็เอ่อขออภัยด้วยนะครับ หลุดเลยหุ้นไทยเช้า อืม หลุดไปคนละทิศเลย อืมออกแปดแปด ออกเบิ้ลอีกต่างหาก จับยากจังหุ้นไทยเนี่ย ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับสำหรับหุ้นไทยวันละสี่รอบสี่คลิปนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับมานี้นะครับ สำหรับหุ้นไทย เที่ยงเราก็ไปต่อเลยเนาะ ใครที่เหนื่อยก็พักนะครับใครที่เหนื่อยก็พักนะ ติดต่อกันสองสามรอบอะไรแบบเนี้ยมันก็สมควรพักเพราะว่ามันมันท้อแท้ มันไม่มีความมั่นใจเลยมันขยาด ทุนก็น้อยอะไรเงี้ยประมาณนี้มันยิ่งทำให้ใจห่อเหี่ยวปัญหารอบวนเข้ามารอบตัวเลยคราวนี้ ไหนจะเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องความเป็นอยู่อะไรอีกหลายๆอย่าง ก็ พักได้ก็พักพักหยุดนะครับหยุดเพื่อ เพื่อไปต่อนะครับอืมประมาณนี้ เอาเราก็มาชมกันเลยนะครับรอบเที่ยงมีอะไรบ้าง ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่หนึ่งกับสองนะ อืม แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเน้นที่เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับประมาณนี้ หนึ่งอะไรบ้างคราวนี้หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับ ส่วน สองนะครับสองสามสองสองสองสี่สองห้าสองสองหกสองสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ วิ่งอืม วิ่งกับลูดนะครับ หนึ่งกับสองนะครับอืมประมาณนี้นะ หุ้นไทยเที่ยงนะครับอืม หุ้นไทยเที่ยงนะครับมองเห็นอยู่นะ หุ้นไทยเที่ยงเด่นศูนย์หนึ่งสอง เน้นที่หนึ่งกับสองครับประมาณนี้นะครับ ส่วนเด่นบนนะ จะมีแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองเน้นที่เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับบางคนอาจจะชอบแปดก็จัดไปนะครับแปดนะ แปดเก้าศูนย์อะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิ่งนะครับวิ่งรูดนะตามนี้หนึ่งกับสองใครไม่ชอบก็ ก็จับตัวอื่นก็ได้นะครับประมาณนี้นะอืมประมาณนี้ ครับก็ขอขอบคุณนะครับ ครับขอฟันธงที่เลขคี่ก็แล้วกันหนึ่งนะครับประมาณนี้นะ ใครชอบศูนย์ก็จัดไปประมาณนี้นะครับ หุ้นไทยเที่ยงครับเอาทุนคืนบวกกำไรนะ ชนก็จัดไปเอ้ยชนชอบก็จัดไปไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆไปนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ